สวัสดีครับในคลิปนี้จะเป็นคลิปของการรีวิว changli ของผมนะ ก็คลิปนี้จะมีข้อมูลที่อัดแน่นเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า changli เราจะใส่เป็น echo cost 3ที่เป็น ATK Element หรือ Element 2 Element อะไรประมาณนี้เนาะก็อาวุธผมจะในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นอาวุธตู้ถาวรนะครับ เพราะว่าประจำตัวผมเปิดยังไม่ได้นะ เหตุผลก็เพราะว่า ผมหลุด rate นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ เรามาพูดถึงเรื่องstatus ตัวละครกันดีกว่าเนาะเราจะใส่ status ประมาณไหนนะ อันนี้ก็จะเป็นตารางข้อมูลนะครับ ส่วนที่จะเป็นส่วนกรอกข้อมูล เราจะอิงพื้นฐานเป็นที่ เซตคอร์ส3ธาตุ2ชิ้นนะครับ ก็คือจะมี status ประมาณนี้เลยนะ Element cost 3เราใส่ไว้ที่ 60%เนาะก็เป็นคอร์ส3 2ชิ้นนะ30บวก30 เป็น 60 นะครับ แล้วก็ ถ้า ignore เนี่ยมีอะไรก็ใส่นะครับ จาก Forte มี 15%ก็ใส่นะฮะ จาก S6 มีก็ใส่นะครับ Set Element ก็คือเซตธาตุนั่นเองนะธาตุไฟ 10%ถ้าเราใช้ตัวของ skill นะครับธาตุไฟนะใช้ skill บวกอีก 30 นะครับ จากอาวุธธาตุจากอาวุธไม่มีนะครับ ทั้ง 2 ชิ้นเลยนะ ไม่มีนะครับเนาะ Outro buff Outro buff ก็ไม่มีนะเพราะเราไม่ได้เอามาคิดนะครับ เราคิดเป็น damage ส่วนตัวของตัวเขาเองนะ แล้วก็ multiplier ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ส่วน Critical Damage ที่มีก็คือจากคอร์ส4นะ เซตที่เป็น Emerald of Genesis เนี่ย เราจะใช้เป็นคอร์ส4 Crit Damage นะครับ ก็บวก 44 เข้าไปเนาะ ส่วนใครที่ใช้เป็นเซตตู้ประจำตัวนะครับอาวุธประจำตัวเราจะก็ใส่ crit rate นะครับ ซึ่งคอร์ส4เราไม่มีนะครับ ส่วน Sub Stat ก็มีเท่าไหร่นับมาใส่เท่านั้นนะครับ แล้วก็อาวุธประจำตัวของchangli เนี่ยจะมีอยู่ที่ 44.4%ที่เลเวล 80 นะครับ รวมออกมาก็ได้เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ส่วน crit rate นะครับ crit rate ก็มีเท่าไหร่ใส่นะครับ ข้อ 4 อาวุธตู้ Emerald of Genesis เนี่ยก็ไม่มี crit rate ใช่ไหม ข้อ 4 เราไม่ได้ใช้ crit rate นะ ส่วนตู้ประจำตัวเนี่ยเราใช้เป็น crit rate นะครับ 22%เนาะ แล้วก็ sub stat crit rate มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ อนุมานว่ามันเท่ากันนะ แล้วก็อาวุธ โอเค อาวุธชิ้นเนี่ยมี crit rate ให้ 22.2%ที่เลเวล 80 แล้วก็ใส่ไปนะ จาก Forte อีก 8%ก็ใส่ไปเนาะ ผลรวมได้ประมาณนี้นะ crit rate ทั้งหมดที่เรามีประมาณนี้ ตารางข้างล่างเป็น critical multiplier ก็คือเป็น ratio ของ critical ของ crit rate กับ crit damage เนี่ยจะได้อยู่ประมาณที่ 1.8 นะ มันจะใกล้ๆเคียงกันเนาะ ก็คือ balance พอๆกันเลยนะครับโบนัส attack ตัวนี้จะเป็นของคอส1นะ คอส1เรามีที่ 36%ใช่ไหม18 2 ชิ้นก็เป็น 36 sub stat มีเท่าไหร่ก็ใส่นะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็ อาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธของตัวของ changli เนี่ยจะมีอยู่ 12%ติดให้มาเลย แต่ Emerald of Genesis เนี่ยเราจะต้องใช้ skill 2 ครั้งก่อนเพื่อที่จะ buff stack เป็น 12%นะครับเราก็อนุมานว่าเป็นที่สูงสุดไปเลยเนาะแล้วก็จาก Forte ก็อีก 12%นะครับ รวมได้ ATK เราจะบวกประมาณที่ 80.3%บางคนอาจจะถามว่า อ้าว แล้วสำหรับเซตที่เป็น ATK บวก Element ล่ะ เดี๋ยวเราจะเอา 30%ตรงนั้นน่ะที่แยกออกมาเอาไปบวกในสูตรตารางเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของ Skill Damage Bonus นะ ก็ผมมีทุกอย่างก็ใส่หมดเลยนะ ในตู้อาวุธ Emerald of Genesis เนี่ย ดาบเล็กอันนี้มีจาก Echo เท่าไหร่ Substat เท่านี้ก็ใส่ มีเท่านี้ก็ใส่นะครับ ใส่ไปใส่ไปจากอาวุธไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ข้างล่างอาวุธประจำตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ก็ Basic Heavy Resonance Skill เนี่ยมีเท่าไหร่จาก Echo ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็มันจะมีส่วนของ Resonance Skill ที่มาจากอาวุธที่ stack เต็มนะ อยู่ที่ 56%เนาะก็ใส่ไปนะ ผลรวมก็ไปอยู่ด้านหลังนี้ เพื่อที่เราจะเอาไปคิดในช่องถัดไปนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ตารางการคิดคำนวณของเซตธาตุต่างๆ กันดีกว่านะครับ อันบนจะเป็น rotation damage รวมต่อ 1 rotation ของ changli นะครับ จะเป็นเซต element 2 ชิ้นเนาะ เริ่มมาก็ intro ใช่ไหม intro ทำได้ประมาณนี้ แล้วก็ two side charge ได้1 stack นะครับ ก็ damage two side charge ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็Heavy Attack กลางอากาศนะครับ แล้วก็ตีปกติอีก 2 ครั้ง หลังจากนั้นก็ใช้ Two Side Conquest นะครับ ได้อีก1 stack เป็น2 stack ละ แล้วก็กด skill 1ครั้งนะครับ แล้วก็ใช้ Two Side Conquest อีกเป็น3 stack กด skill 1ครั้ง Two Side Conquest เป็น4 stack หลังจากนั้นกด Forte Ultimate แล้วก็ Forte อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ Rotation ก็จะประมาณนี้ ซึ่ง การแทรก Echo ใช้ นะ การแทรก Echo ใช้นะครับ ควรแทรกใช้ Echo ก่อนที่เราจะกด Forte นะครับ แล้วก็ส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี้เนาะ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ damage โดยรวมของ rotation นี้ดีกว่าเนาะ ซึ่งที่ damage โดยรวมที่เป็นใช้ค่า crit modifier ในการมาคิดเนี่ย มันจะอยู่ประมาณที่ 203,000นะครับอาวุธประจำตัวอยู่ที่ 250,000เนาะ ก็แรงกว่า เซต Emerald of Genesis ประมาณ 9%นะครับ แล้วก็แบบไม่คิประมาณสัก 120,000นะฮะ ถ้าเป็นประจำตัวก็จะเป็น 140,000นะ แรงกว่าประมาณ 16%นะครับ อันนี้แบบไม่คินะ ต่อไปเป็นแบบติดคิกันบ้างนะครับ แบบติดคิเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ 280,000นะ โดยรวมมาอยู่ที่ 280,000แล้วก็ถ้าเป็นประจำตัวอยู่ประมาณที่ 320,000คิดเป็น 114% ของเซต Emerald of Genesis นะครับ damage มันต่างกันประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ ที่เป็นเซต2ธาตุเนาะ จำไว้ครับ damage ประมาณนี้ ต่อไปเรามาที่ในส่วนของที่เป็น Element บวก ATK เปอร์เซ็นต์กันบ้างที่คอร์ส3นะครับ ก็เราจะยึดอันนี้เราจะยึดที่แบบไม่คิเป็น 100% นะ แบบไม่คิเป็น 100%เนี่ยทำ damage ไปอยู่ที่ 103,000นะครับ แล้วก็ที่เป็น cri multiplier เนี่ยค่าเฉลี่ยโดยประมาณเนี่ย ratio ของค่า critical อยู่ที่ 203,000นะครับ คิดเป็นแรงกว่าแบบไม่คิอยู่ที่ 179% เนาะแล้วก็ถ้าเป็นติดคิเนี่ยก็จะแรงขึ้นมา 217% นะครับสำหรับตัวนี้ นะ สำหรับเซตนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นอาวุธประจำตัวกันบ้างนะอาวุธประจำตัวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ140,000นะแบบไม่คิเนาะ แล้วก็เป็นค่าติดคิก็ประมาณ 320,000แรงกว่าที่แบบไม่ติดคิประมาณ 222% นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ cri multiplier เนี่ยก็อยู่ประมาณ 250,000 260,000 อะไรประมาณนี้นะครับ แรงกว่าที่ไม่คิประมาณ 174% ต่อไปเราจะมาเทียบ damage กันดีกว่านะครับสำหรับ อาวุธตู้ถาวรและอาวุธตู้ประจำตัวนะ แบบไม่ critical เนี่ย ต่อไปมาพูดถึงตารางเปรียบเทียบความแรงของอาวุธประจำตัวและอาวุธถาวรกันดีกว่านะครับว่าถ้าเล่นกับคอส3ที่เป็น2ธาตุกับ1ธาตุ1โจมตีเนี่ยมันมีความแรงต่างกันขนาดไหนนะครับ เรามาเทียบอย่างแรกก็คือแบบไม่ติดคินะ แบบไม่ติดคิเนี่ย แบบธาตุบวก ATK เนี่ยอย่างละ1ชิ้นเนี่ยจะแรงกว่า2ธาตุแค่ 104% นะครับแบบไม่ติดคีนะ ถ้าเป็นอาวุธประจำตัวเนี่ยก็จะแรงกว่าแบบ ATK บวก Element จะแรงกว่า2 Element เนี่ย 102% ต่อไปถ้าเป็นแบบติดคีบ้างล่ะ แบบติดคีเนี่ย ที่เป็นธาตุบวก ATK เนี่ยจะแรงกว่า2ธาตุเพียงแค่ 100.53% มันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับ sub stat ของคุณแล้วล่ะว่าอันไหนดีใช้อันนั้นนะครับสำหรับคนที่ใช้อาวุธตู้ถาวรนะครับ ถ้าเป็นประจำตัวก็จะแรงขึ้นมาประมาณ 102% นะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยยังไงเซตที่เป็นคอร์ส3 Element บวก ATK เนี่ยจะแรงกว่าที่เป็น2ธาตุมานิดหน่อยนะครับ คือมันแรงนิดหน่อยจริงแหละ ขึ้นอยู่กับ sub stat คุณแล้วล่ะว่าอันไหนดีใช้อันนั้นนะครับ มันเห็นผลประมาณเนี้ย <laughs> นะ แต่ถ้าคุณเป็นคนบ้าเลข damage per screenshot ก็คุณอาจจะต้องเลือกเป็น Element บวก ATK นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวเลขจริงๆกันในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าที่ผมบอกไว้เนี่ย มันมีความต่างมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ ต่อไปเรามาดูเซต Echo ของ changli กันดีกว่านะครับ เราจะใช้เป็น แบบไหนกันบ้างนะ อย่างตอนเนี้ยผมจะ test ในส่วนของที่เป็นคอร์ส3ที่เป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ กับ Element นะครับ ATK เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมยังบวก ได้เพียงแค่นี้อยู่นะผมก็เลยจะ test เพียงแค่นี้เลยนะ ช่องที่ 5 ไม่มีช่างมันนะ เอาเพียงแค่นี้เลย แล้วเราจะไปเปรียบเทียบกับตัวของอีกช่องหนึ่งที่เป็น Damage ธาตุ2ชิ้นนะครับ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันที่ว่า damage ธาตุเนี่ยมันไม่มีในส่วนของ crit damage นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็น ATK เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มี substat ที่เป็น ATK เปอร์เซ็นต์เข้ามานะ มันอาจจะมีตัวเลขที่แกว่งสักนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างกันดีกว่าครับ
行くわ。正確に断ち切る。カゴの中の鳥は誰？逃がさない。どこに
หัวข้อถัดไปเรามาดูเรื่องการวน rotation ของ changli กันดีกว่านะครับ ในการวน rotation ของ changli เนี่ยเราจะเริ่มจากการเก็บ Concerto Energy ตัวอื่น แล้วก็ intro เข้ามาก่อนนะครับ
昼夜健康。
เป็นดังในวิดีโอนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะ โอเค เก็บ Concerto Energy ของเวเนน่าไปก่อนนะครับ
今。
โอเค เต็มแล้ว parry ไปก่อน
行きますよ。
任せて。
intro เข้ามากด True Sight 1ครั้งแล้วก็ตีลงมานะครับ กดตีปกติ2ทีแล้วก็ True Sight
逃げ場などない。
skill 1ที True Sight อีกครั้งหนึ่ง กด skill อีกทีหนึ่งปึ้มแล้วก็ True Sight อีกครั้งหนึ่งเก็บ stack ครบ4ละ เนี่ยพอเต็ม stack ครบแล้วก็เป็นประมาณนี้นะหลังจากนั้นเรากดตีค้าง
逃がさない。
แล้วกด ultimate ต่อเลยนะครับ
カゴの中の鳥は誰？
แล้วกดตีค้างอีกครั้งหนึ่ง
断ち切る。
แบบนี้ก็เป็นการจบ rotation นะครับ ต่อไปจะเป็นวน rotation แบบที่ใช้ echo ด้วยนะครับใช้ echo ของ changli นะ เราจะใช้ตอนไหนนะครับ มันจะดูเป็นประมาณนี้เนาะ ก่อนอื่นเก็บ Concerto ให้เรียบร้อยนะครับ
行きますよ。痛いの飛んでけ。
พอ Concerto ผมเต็มแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งฮะ
任せて。
intro เข้ามา True Sight ลงมา ตี2ครั้ง แล้วก็ True Sight กด skill 1ครั้งปุ๊บ True Sight กด echo
そんな手はどう？
แล้วก็เปลี่ยนจิหลีเข้ามา เสร็จแล้วเปลี่ยนกลับนะครับ เปลี่ยนกลับ กด skill ครั้งหนึ่ง แล้วก็ True Sight กด
出さない。
ค้างปึ้ง
烈火のきらめき。
ultimate ปุ๊บ เสร็จแล้วก็กดค้างอีกทีนึง ประมาณนี้ครับ อันนี้คือการวน rotation แบบใช้ echo นะ ต่อไปเรามาดู gameplay ของ changli กันดีกว่านะครับ ว่ามันเล่นยังไงเนาะในคลิปนี้ผมก็มีเล่นพลาดอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ perfect 100%นะ ไปดูกันดีกว่าครับ
植物だって生きてるんです。
資源焼き尽くせ。火の雨が降り注ぐ。
どこを見てる？痛めつけてほしい？飽きたわ。さようなら。さあ、行くわよ。こんな手はどう？断ち切る。昼夜健康。これでどう？どこを見てる？目をそらしちゃダメよ。逃がさない。
日向ぼっこの時間ですよ。
どこを見ている？そろそろ終わりね。さあ、行くわよ。こんな手はどう？よっ。神にも劣らぬ。時には捨て石も必要よ。
気をつけましょうね。
剣士、出番よ。
にゃ。
正確に。
痛いの飛んでけ。
どこを見てる？剣士、閉めるわよ。さあ、行くわよ。逃げ切れるかな？断ち切る。どこを見ている？
สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากคลิปนี้เป็นหนึ่งในการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ว่าจะใส่เซตอะไรดีนะ ก็เลือกตาม แล้วแต่ sub stat เลยนะ sub stat อันไหนสวยก็ใช้นั้นเลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะ
臨機応変に動くこと。